สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้า นี่ ดูชุดนี้ แล้วก็บรรยากาศ เฮาสิไปไสพี่น้องว่า
ໄປຕຶກປາ.
<laughs> เฮาสิไป
ພ້ອມ
อันกลางคลองพี่น้องจ้า
ມອງ
มองก็
ພ້ອມ
นะ แหมี มองมี แล้วก็กับข้าวมีจ้า
ລົດສະເລັງມີ.
บ่แม่นของเฮาตัวนี้
ອໍ ບໍ່ແມ່ນ.
ไม่ใช่ติ มื้อนี้เฮาก็สิไปเที่ยวพี่น้องจ้า ไปเปิดหูเปิดตา เนื่องจากเฮากะก้นบักถั่วดินมาหลายมื้อพี่น้อง เฮาสิไปเที่ยวพี่น้องจ้า มื้อนี้จะมีคุณพี่สุปรานี แล้วกะตากล้องเพิ่น
<laughs> รินพันกัน
แล้วกะพี่ดาว น้องฟ้าใส แล้วกะตากล้องของเฮาพี่น้อง แล้วกะไผ เจนาตาลี แล้วกะไอ้บอย แล้วกะไอ้หมี แล้วกะอันสมาชิกของเพิ่น สาวเอื้อยพี่น้อง สมาชิกของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ไปหลายคนเลยพี่น้องจ้า ตอนนี้กำลังหาเฮือพี่น้อง กำลังจดชื่อ กำลังหาเฮือพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮามาท่าหยังคะ ท่าหยัง
ไม่ฮู้
บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
ท่าที่เฮาบ่เคยมา ເພາະວ່າ
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง
ມັນຢູ່ໄກ.
แต่ว่าวิวงามงาม
ສວຍງາມ ແນມນີ້ຄືເຫັນແບບເຫັນພູເລີຍ.
อ๋อ หัวดอนเทียน.
ເອີ
ໄດ້ຍິນແວ່ວໆ ຫົວດອນທຽນພີ່ນ້ອງຈ້າ ບໍ່ເຄີຍ
ເຮົາຊິໄປຫົວດອນທຽນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທ່າຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ ບ້ານນາພອງ.
ນາຫວາ ອອກໄປທີ່
ໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ. ໂອ້ ຄືຮູ້ສຶກເລີ່ມເຈັບທ້ອງ.
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງວ່າຊິງາມສ່ຳໃດ ສາວໄພກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ເຮົາໄປເບິ່ງພ້ອມກັນເລີຍ ວ່າມັນຊິງາມສ່ຳໃດເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ. ໄປໃຫ້ເບິ່ງວິວບັນຍາກາດກ່ອນພີ່ນ້ອງຈ້າ. ອັນນີ້ມັນໄຕ່ຂາຢູ່ວະ.
<laughs>
ມັກຄືຊິມັກແຮງເນາະ. ແກງ
ດອນ ຫົວດອນທຽນ ຫົວດອນຫາງດອນ ກໍພາໄປ.
ຕອນນີ້ນະບໍ່ເຫັນຂຸມຕິ <laughs> ບໍ່ເຄີຍໃສ່ແວ່ນຕາ.
ຕົກເດີ້.
ນ້ຳມັນໄຫຼແຮງດີ. ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ.
<laughs> ມື້ຫຍັງ ມື້ຫຍັງມື້ນີ້ຄືພາກັນໃສ່ແວ່ນແຊວໆ.
ສະບາຍດີຄ່ະພີ່ນ້ອງ ແວ່ນຄືກັນ.
ສວຍງາມມາກເລີຍ ຄືທະເລ ຄືຢູ່ອັນນັ້ນ
ทะเลเลย ทะเลเลย
ອັນບໍ່ ອັນ
ງາມດີ
ຢູ່ກະບີ ເຫັນກະບີຢູ່
ກະບີກັບທະເລ.
ເອີ ກໍນັ້ນແຫຼະ ຄືຢູ່ຫັ້ນ.
ໂອ້ຍ
โดดเลย โดดเลย โดดลงนี่ตายอย่างเดียว
มีสองสีโอ้ยทำสิทำสิคีดเลย
เอ้า เฮ้ย น้ำมีสองสี
ให้ถีบ
ให้ช่วยปะ อุ้ย น้ำมีสองสี สีเขียวกับสีฟ้า อุ้ย เย็นเด้ งาม สวยอะ
ตอนนี้นะ มีลำหนึ่งสองลำอยู่ ขับเປັนบ่ว่าไผขับเປັนวะ ยืมเฮือเขาได้
กระตุกเป่าไปเลย
โดนใจ
วิวงามแฮง คือแบบว่า <coughs> อุ๊ย เสียงไง จึ้งแฮง
I'm so sorry.
นี่ ทีมงานของเฮาก็หลายคนเติบ
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ວະ?
ເຮົາຊິໄປດອນໂຕໃດນີ້ນະ? ອະ เราจะไป
ສາມສາວ
ທາງໃດເຮືອນເຮົາ?
ທາງໃດເຮືອນເຮົານ້ອງ
ໄປເກາະຈ້າ ເຂົາເຈົ້າມາໂພດແລ້ວ ບໍ່
ນ້ຳເປັນສີຂຽວງາມ
ຄືນ້ຳທະເລນີ້ຜູ້ເຈົ້າ. เราจะมาเกาะอะไรเกาะ เกาะอะไรเกาะ
เกาะอะไรเกาะ
เกาะอะไรเกาะ เกาะอีหยังเกาะ
เทียนนี่แหละ
ดอนเทียน
เกาะเทียนเทียน
เกาะเวียนเทียน
เกาะเทียน
เกาะเวียนเทียนจ้า ติ
เกาะเทียนเทียน
แต่มันเหลื่อม สวยมาก วิวสวยมากเลย
บ้านเฮาอยู่ทาง
แม่นบ่
บ้านเฮาน่ะอยู่ฝั่งทางนู้น
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
ไป
จักมันมี
แก่งคันสูง
ใส
อยู่ฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นเหรอ ฝั่งนั้นบ่
เออ ให้เด้ ให้น่ะ
เออ ชายบ่นี่นะ
เด้
โอ้ อยู่กลางคลองติ คักอีหลี มันจะคืออันในดอนน่ะนะ โตอันตะกี้มัน เฮาแนมไปมันเห็นอันนั้นเนาะ คักอีหลี ใช่
สบายดีจ้า
แถวดอนนะเขาเจ้าดูดเอาบ่ล่ะ บ่มีทราย
ทางกลาง มีหอดหาดพี่น้อง เราจะไป
สวยมากสิฮอดแล้วบ่
ด อนเทียนเกาะดอนเทียนพี่น้อง
หึ อยู่ไสแหละก็ดอนเทียนน่ะ
จักเด้ทางหนาเฮานี่ตัว
เอา นี่บ่ เออ
ฝั่งนั้นจะเป็นอย่างอำเภอสนุมานวะ ฝั่งนั้นนะ ในเรือเขาจะ
อ๋อเขาเจ้าดูดทราย
นั่นเด้เรือบัก
เขาเจ้าดูดแห่เลย
เรือบักดูแห่นะคะ
เกาะอิหยังนี่
จากคือหลายดอนเลยพี่น้องหลายดอน
มันคือด้านลายเกาะลายดอนแต่ว่ายน้ำว่าย
น้ำแห้ง
อย่าพากอย่าพาก
ลมพี่น้องเย็นมาก
ลม ใช้เกาะตรงเฮาสิไปนะ
ข้างหน้าเฮานี่ตัว
บรรยากาศโคตรดีเลยจ้า เปิดหูเปิดตามันฮ้อนพี่น้องจ้า ว่ายน้ำกันแห้ง
ออนซอนวิว เย็นเย็นเนาะ ฮอดแล้วจ้า
ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ คือแดดแท้
น้ำแต่สิเย็นเนาะ
มันคือแดดแท้
น้ำก็สิเย็น
มันคือแดดแท้ล่ะ
เอาชุดบิกินี่มาอยู่บ่
อุ๊ยลืม แค่ส่งออก
แก้เสื้อออกก็เป็นเลยชุดบิกินี่ เบ้อลูกพี่ยืนเลยลูกพี่
บ้านนี้ได้500มาปีกายนี่
อุ๊ยหาดว่าหอดพี่พระ
แม่
แล้วว่าคันบ่เล่นอยู่นี่กะ ไปลงพุ่น ลงดอนแต่ว่ามันบ่อยากมีโฮมนั่นนี่นะ
ดอนต้นน่ะมันบ่มีโหมมันแปลน
แต่ว่าอยู่นี่
อุ๊ย
น้ำตื้นอยู่นี่
อุ๊ยงาม
เป็นตะลินน่ะ
เสียดาย เราอันนี้
โทรศัพท์เรา
เสียดายอย่างเดียว อันนี้
โอ้น้ำขึ้น
มันไม่เป็นตาเจนเป็นใจเลยอะ
แต่เก่าได้ยินน้ำบ่ได้ท่วมแถวนี้
อยู่แดดปะ เสียดายมากเลย มันไม่เป็นใจ วายไม่กล้าลงใช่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  ไม่กล้าลงนะ แบบนี้อู้แต่วิวสวยมากแม่ เสียมาม่าอยู่บ่ติ
มื้อนี้เรามาพักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อนหย่อนใจ จ้า มาเที่ยว
เกาะ อีหยังเกาะ
ไม่รู้เกาะอันเวียนเทียน <laughs> เกาะเวียนเทียน
เกาะยังเกาะ
เกาะเทียนเทียนนี่แหละ
เกาะเทียนเทียนนี่แหละ
วิวมันได้ วิวสวยมากพี่น้อง สวยจริง ๆ อันนี้ไม่ได้ตกตานะจะสวยมาก
หมากอะไรเนี่ยหมากพริกไทยเห็นไหม
ลงแล้วเริ่มลง เอาไปใส่ยังเกาะ
หมากพริกไทย
ฮะเราได้แต่แนมเบิ่งบ่เดียวนี่นะ อยากไปเด้โอ้ย ทำไมต้องมาเป็นวันนี้ ขากลิจู เอาหน่ะแม่
เลิศเลิศแฮเลยข้างนะ
ได้จากโตเด้ ເຈົ້າຄືບໍ່ແກ້ເສື້ອແຂນຍາວເຮີ້ຍ?
ກ້ອງລຸງບອຍ.
ໃຊ່
ກ້ອງລຸງບອຍກັນນ້ຳ. ເຈ້ເອີຍ
ບໍ່ວ່າແລ້ວ ເອົາລົງ
ນ້ຳຢູ່ບໍ່ເຈ້? ໄຟກະເບົາ. ດຽວຊິຖ່າຍເບິ່ງພວກເຮົາ.
ລາວລະ
ເອົາບໍ່ກ້າລົງນ້ຳ.
ເອີ
ໄປ ເຮົາໄປຫາຕັ່ງມານັ່ງຖ່າຍຮູບ.
ປະ ໄປຫາຖ່າຍຮູບພຸ້ນນະເຮົານະ. ອຸ້ຍ ເອົາລົງໝ່ອງວ່າງນີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ວ່າງຮົ່ມຜູ້ວ່າງນະ. ໂອ້ຍ ມັນແດດໂຕນີ້ ຖ້າມັນອັນນັ້ນ ຮົ່ມຈັກໜ້ອຍຈັກຖ່າຍ. ໄປໄມ່ໄດ້ຄ່ະ. ດຽວຊິມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ. ຜູ້ ໄອ້ບອຍຂຶ້ນໄປລະ ລາວງົມຫອຍບໍ່? <laughs> ລາວເຮັດຫຍັງຕິ ລາວງົມຫອຍບໍ່?
ອະໄລວະ?
ໄປນະແມ່ ໃຜຢາກຫຼິ້ນນ້ຳນະ.
ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ ໂອ້ ຄັກ
ຄັກອີ່ຫຼີ. ມາ ຂໍຈຸ່ມຕີນຈັກໜ່ອຍກໍໄດ້ ມີແຮງ ພໍມີແຮງ. ອ້ອ ເຢັນ ເຢັນມາກ
ນ້ຳຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ຢາກໄປເດ້ຈູ ຢາກຫຼິ້ນ.
ຈ້າ.
ດຽວຈະມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີຈ້າ.
ຕາເຢັນແທ້ເນາະ.
ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບໄປພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງຈ້າ. ບາຍບາຍຈ້າ.
ອີແມ່ກັບຍິງເອື້ອຍ
ຕາມ່ວນຄັກພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແຕ່ແນມເບິ່ງເຫາະ.
ຕອນນີ້ລົງມາຮອດ